มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปนะครับ จากเรื่องของคนที่มีบ้านนะฮะ สองพื้นที่ สองจังหวัดทั้งกรุงเทพและก็นครปฐมนะครับ คุณชลทิศนี่จะได้รถตู้ฟรีๆไหมครับ จะมีคนมาแจกครับ
โอ้ โหใครจะไม่อยากได้ครับของฟรี
แจกรถตู้ให้ฟรีนะครับ แจกให้ฟรีเลยเก้าคันครับ
นะครับ อือหือ
แล้วก็นำไปผ่อนต่อนะฮะ
จริงหรือเปล่าโอ้โห
เพราะว่าเขาไม่สามารถผ่อนต่อได้ครับ
<chuckles> อ่าฮะ
คือไม่ไม่คิดเงินดาวน์ไม่คิดเงินไอที่ผ่อนไปแล้วก็ผ่อนไปเลยนะครับผม
อ่าฮะอ๋อ คือให้สิทธิ์ผ่อนต่อแต่ไม่มีเงินดาวน์
ให้สิทธิ์ผ่อนต่อไม่คือพูดง่ายว่าเขาผ่อนไม่ไหว
อือฮึ
เขาก็เลยยกให้เลยครับ คุณไหนต้องการนะครับยกให้เลยครับ
อื ม
ไปผ่อนต่อได้เลยครับ
ครับต้อง
เก้าคันนะครับผม
ต้องดูเงื่อนไขว่าผ่อนเดือนละเท่าไหร่ <chuckles>
เนื่องจากว่าพิษของโควิดสิบเก้า
อาครับครับ
ครับอ่า นี่เป็น
อ้าวใครสนใจฟังข่าวนี้ครับ
อ่าถ้าเผื่อใครสนใจนะฮะ อยู่ที่สุราษฎร์ธานีครับ แจกฟรีเลยนะครับผมเก้า
<chuckles>
คันรถตู้นะครับ
อืม
เอาไปผ่อนต่อเองเหมือนกันครับเจ้าตัวเขาบอกว่ารับภาระไม่ไหว
อือฮึ
ผ่อนเดือน เก้า คันนี้ผ่อนแล้วประมาณเดือนละ สองแสน ครับ สู้ไม่ไหวก็เลยไม่มีลูกค้าเลยครับผม ก็เลยยกให้เลยครับนะฮะ อ่า เป็นข่าวดีฮะ นำมาฝากพี่น้องป้องปายนะครับผม ถ้าเผื่อใครจะได้รถตู้นะฮะ ใหม่เอี่ยมเลยครับผม โอ้โห
อืมฮึ
ผมว่าจะโทรหาอยู่นะเนี่ยครับ ว่าจะผ่อนต่อ
น่ะใช่ไหมเออ
นะฮะ
น่าสนนะ
ผ่อนเดือนนึงก็คงไม่เท่าไหร่มั้งคนละเดือนละ หมื่นแปด หมื่นเก้า เองละมั้ง
อะฮะ
นะครับผม เมื่อวานนี้ครับ คือวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ นายเกียรติศักดิ์รักดีนะ เห็นไหม นามสกุลก็รักดีด้วยนะครับ
อืม <chuckles>
เป็นหนุ่มใหญ่วัยฉกรรจ์นะฮะ อายุ สามสิบหก ปีก็ใกล้เคียงกับคุณชลทิศแหละครับหนุ่มใหญ่วัยฉกรรจ์เหมือนกันนะครับ
ครับ อือฮึ
แต่ดูเขาหน้าตายังหนุ่มอยู่นะ
<chuckles>
เป็นชาวอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เป็นคนใต้ครับผม คนใต้นะครับ
คนตาย
ได้เปิดเผยว่านะครับ ได้มีการโพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัว บอกว่าแจกรถตู้ฟรี เก้า คันที่เกาะสมุยครับ ไม่ต้องดาวให้เอาไปผ่อนต่อได้เลย โบ้ยครับ เก้า คันเลยนะฮะ
อือฮึ
แล้วก็เป็นรถตู้คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ของ โตโยต้าครับผม
อืมคอมพิวเตอร์
เอ่อ เนื่องจากว่าตัวนี้ไปทำธุรกิจรถเช่าที่อำเภอเกาะสมุยเป็นเวลา
โอ
สิบ ปี
้
เริ่มจากมีรถตู้สำหรับการท่องเที่ยวเพียงแค่หนึ่งคัน แล้วก็รับลูกค้าประจำจากโรงแรมแล้วก็ออฟฟิศทัวร์ในพื้นที่เกาะสมุย แล้วก็เก็บเงินซื้อรถตู้มีทั้งหมด สิบเอ็ด คันด้วยกันครับ มีรายได้แต่ก่อนนี้มีรายรายได้เฉลี่ยนะครับ
เท่าไหร่ครับ
โทษทีครับ เพียงแค่เดือนละ เพียงแค่เล็กน้อยเอง
อือฮึ
เดือนละ สี่แสน เอง
โอ้โฮ
เราหาทั้งปียังไม่ได้ขนาดนี้นะครับ
<chuckles> นั่นสิครับ
เขาเดือนละ สี่แสน ครับ
อืม
จนกระทั่งชีวิตนี้มันเป็นโลก เป็นชีวิตที่บ่ายโมงครับ
ไม่เที่ยง
มันไม่เที่ยง แล้วก็มีเหตุการณ์เข็มขัดสั้นครับ คาดไม่ถึงครับ
ครับ
เกิดโควิด สิบเก้าระบาดครับ
อือฮึ
ทำให้สถานการณ์ท่องเที่ยวของเกาะสมุยนี่ซบเซาครับ
ไม่ซบเซาแล้วครับไม่มีเลยเหรอครับ <chuckles>
ไม่มีไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเลยครับ นักท่องเที่ยวไทยเองก็เดินทางมาเที่ยวน้อยมากครับผม
อือฮึ
ส่งผลกระทบต่อธุรกิจต่างๆ รวมถึงธุรกิจรถเช่าของตัวเองด้วย คาดว่าอีกสักระยะหนึ่งนะครับ การท่องเที่ยวเกาะสมุยน่าจะฟื้นตัวครับ
อืม
นะฮะ ทีนี้ก็ยอมรับว่าตอนนี้ตัวเองมีทั้งหมด สิบเอ็ด คันด้วยกันนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ด คันแต่ว่า
สิบเอ็ดคัน
แบกรับ
จอดนิ่ง
ค่าผ่อนไม่ได้ครับ
อือฮึ
คือตอนนี้ต้องส่งค่างวดอยู่ เก้า คัน เก้า คันรวมแล้วก็เป็นเงินประมาณเดือนละ สองแสน บาท
โอ้โฮ
ถ้าเผื่อส่งไปอีก สี่ ห้า เดือนก็รวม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 แล้วเนี่ยประมาณ หนึ่ง ล้านบาทครับ
อืม
แต่ว่ามันไม่มีรายรับเข้ามาจุนเจือเลยครับ จึงปรึกษาหาเรื่องนะครับ
หารือ
ตัดสินใจ
ๆ
ปรึกษาปรึกษาหารือกับครอบครัวแล้วจึงตัดสินใจครับ โพสต์ประกาศบอกว่าคนไหนต้องการเอารถไปใช้
อืม
นำไปได้เลยครับ ไม่ต้องดาวครับ
ครับ
ครับ แต่ถ้าเผื่อประกาศแล้วไม่มีคนที่จะรับช่วงต่อนะครับ โอ้ย
ทำยังไงครับ?
ต่างคนก็เจอเจอโควิดเนาะ
อืมสถานการณ์เดียวกัน
พิษเศรษฐกิจระบบเหมือนกันสถานการณ์เดียวกันไม่มีปัญญาหรอกว่าฮะถ้าเผื่อเป็นอย่างนั้นตนเองก็จำใจแล้วครับ
ต้องผ่อนต่อ
คงจะปล่อยให้คงจะปล่อยให้บริษัทนี้ยึด
อ๋อ
ยึดคืนไปครับผม
นึกว่าจะผ่อนต่อ <chuckles>
อ่าคงจะปล่อยให้บริษัทนี้ยึดคืนไปเพราะว่าดูหลักการแล้วถ้าเผื่อคุณขาดส่งงวดนะครับเพียงแค่สามเดือนเขาคงยึดคืนแล้วครับผม
เออครับ
หลังจากนี้ช่วงธุรกิจท่องเที่ยวเกาะสมุยยังไม่ฟื้นตัวนะครับ คือพูดง่ายว่าเงินที่จะไปผ่อนเก้าคันนี้ครับ
อือฮึ
มันก็ต้องเก็บไว้เป็นทุนครับ
ครับ
มันต้องเอาเงินนี้ไปเป็นทุนในการที่จะทำธุรกิจอย่างอื่นครับผม
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวครับก็จะเอาเงินค่างวดที่จะส่งเก้าเดือนเก้าคันนี้แหละครับ
อืม ครับ
นำไปทำธุรกิจทางด้านเกษตร หรือว่าทำธุรกิจที่เกาะสมุยถ้าเผื่อฟื้นตัวเร็ว
อืม
ก็อาจจะไปเอาดาวรถรถตู้มาขับเหมือนเดิมครับผม แต่ว่าตอนนี้ไม่มีปัญญาที่จะเพราะว่าคือถ้าเผื่อ
ครับ ไม่ไหวแล้ว
สี่ห้าเดือนนี้ถ้าเผื่อผ่อนต่อนี่มันผ่อนไปแล้วเสียเงินเปล่าพูดง่ายๆนะ
หมดกระเป๋าเลยแหละครับ <chuckles>
ครับผมก็เลยเก็บเงินเอาไว้ปล่อยให้ยึดดีกว่าครับเก็บเงินเอาไว้ดีกว่า
อะฮะ ครับ
แล้วก็ไปทำธุรกิจอย่างอื่น แต่ว่าเกิดมันฟื้นตัวเร็ว ก็อาจจะไปเช่ารถตู้มาซื้อรถตู้มาดาวมาก็มาทำธุรกิจอีกครับ
อืม อืม
นี่เป็นเจตนาของทางด้านคนที่เป็นเจ้าของรถตู้นะ ก็คือนายเกียรติศักดิ์รักดีนะครับ
ครับ
นะก็ประกาศเลยครับ คนไหนต้องการรถตู้ติดต่อด่วน แต่ว่าก็แปลกนะ คือเขาไม่ให้หมายเลขโทรศัพท์มาครับ
อืม
ไม่ให้หมายเลขโทรศัพท์มาอ๋อ
มีใช่ไหมครับ?
เดี๋ยวเดี๋ยวมีฮะ เพราะว่าทางด้านสื่อของมติชนเองไม่ไม่บอกนะเอาติดต่อเลยเลยฮะ
อือฮึ
รายละเอียดนะครับ รายละเอียดนี้คือรถผ่อนได้หกปีผ่อนมาแล้วประมาณสิบเดือนครับ บางคันก็สิบเดือน
อืม
บางคันก็หนึ่งปี บางคันก็สองปี บางคันก็สามปีครับ
<clears throat>
เอาเป็นว่าถ้าเผื่อคนไหนที่ต้องการรถนะครับ ติดต่อหาคุณอะไรนะ เมื่อกี้นี้ชื่ออะไรนะ
อารักเกียรติหรือเปล่า?
คุณรักเกียรติเออคุณไม่ใช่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 
ไม่ใช่ไหม?
ที่นามสกุลรักดีนะฮะ
ครับ <chuckles> เกียรติศักดิ์
คุณเกียรติศักดิ์ครับผม
อา
คุณเกียรติศักดิ์รักดีครับ ติดต่อหา ติดต่อหาเลยครับผมนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ครับ เจ็ด แปด หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า เลขที่ออกนะครับผม ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด แปด หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ครับ
ครับ
ท่านสามารถที่จะไปผ่อนต่อได้เลยนะครับ
อืม
อ่า ผ่อนต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีเงินดาวครับ โทรติดต่อสอบถามรายละเอียดครับ
อืม
โอ้ แล้วแต่แต่ว่าถ้าเผื่อดูแล้วนะฮะเขาไม่บอกมาว่าค่าผ่อนนี้ถ้าเผื่อประสบการณ์ผมนะที่คุยกับรถตู้มานะฮะ
ครับ
อย่างน้อยๆนะครับเดือนละหมื่นห้าพันแล้วครับผม
อือฮึ
อย่างน้อยๆเพราะว่ารถตู้นี้คือหลังคาสูงครับ
ครับ
จุได้นี้ประมาณสิบห้าคน
อืม
นี่รถตู้นี่ฮะ
สิบห้าที่นั่งใช่ไหม
สิบห้าที่นั่งครับผมก็จะต้องผ่อนประมาณเดือนละหมื่นห้าพันอย่างต่ำเต็มที่ก็ประมาณ หมื่นแปดพัน ครับผม
เขาผ่อนไปแล้วประมาณ
มีบางคันก็สิบเดือนบางคันก็ผ่อนไปแล้วหนึ่งปีบางคันก็สองปีสามปี
สิบเดือน อืม ครับ
นะฮะสภาพเดิมๆครับ
อืม
แต่ว่าบางคันนี้อาจจะต้องมีการเปลี่ยนเบาะทำพื้นแค่นั้นแหละครับผมส่วนการคำนวณก็คำนวณเองนะฮะว่าจะต้องมีรายได้อย่างน้อยวันละเท่าไหร่จึงจะสามารถผ่อนได้ครับผม
<chuckles> ครับ
นะฮะนี่เป็นข้อมูลที่ได้มานะครับย้ำอีกนิดนึงนะคุณกิตติศักดิ์รักดีนะครับโทรหาครับศูนย์ แปด ห้า เจ็ด แปด หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้าให้ฟรีเอาไปผ่อนต่อได้เลยครับผม
ครับ อ้าว
มีทั้งหมดเก้าคันด้วยกัน
โอ้โฮ เยอะนะนะครับ
โอ้โห
คุณฟังท่านใดที่ถนัดด้านนี้นะครับ ลองติดต่อดู
อ่า
เผื่อจะมีช่องทาง
คุณชลทิศสนใจไหม
สนใจเลยครับ
อ่าผ่อนต่อ
แต่ไม่สามารถ
ไม่สามารถผ่อนได้นะ
<chuckles> ใช่ครับ
ขนาดเดือนละ สี่พัน ยังผ่อนไม่ได้เลยใช่ไหมฮะนับภาษาจะ หมื่นห้า หมื่นแปดพัน นะครับผมไปที่ทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับถ้าเผื่อใครที่อยากจะมีบ้านนะครับก็แวะเวียนไปที่เจริญทรัพย์ครับทางด้านเจริญทรัพย์เขาเองก็มีโครงการเข้ามาเป็นพิโครงการพิเศษนะครับสามโครงการด้วยกันโครงการแรกก็เป็นบ้านเดี่ยวเออไม่ใช่บ้านเดี่ยวนะฮะเป็นอาคารพาณิชย์สี่คูหาสองชั้นสไตล์โมเดิร์นนะครับซึ่งก็ออกแบบอย่างสวยงามถ้าเผื่อจะซื้อทำเป็นบ้านก็ได้เป็นที่พักอาศัยได้นะครับทำเป็นออฟฟิศได้หรือว่าจะทำเป็นร้านค้าก็ได้หรืออาจจะทำเป็นโฮมโฮมออฟฟิศนะครับก็คือข้างล่างเป็นออฟฟิศข้างบนเป็นบ้านพักได้ครับหรือว่าข้างล่างเป็นร้านค้าข้างบนเป็นบ้านพักได้ครับและทำเลดีด้วยนะทำเลทองด้วยเพราะว่าอยู่ที่ซอยชยางกูลสี่สิบสองอยู่ใกล้กับสุนีแมคโครโลตัสนะครับแล้วก็รวมทั้งบิ๊กซีด้วยอยู่ใกล้กับขนส่งอยู่ใกล้กับสนามบินนานาชาตินะครับไปมาสะดวกครับอยู่ตรงข้ามกับบ้านของท่านประธานหอการค้านิมิตสิทธิไตรครับผม
<laughs> อือฮึ ครับ ครับ
ไปได้เลยนะฮะ
<clears throat>
ชยางกูลสี่สิบสองนี่เป็นโครงการแรกครับส่วนโครงการที่สองกับโครงการที่สามครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวครับสวยงามมากนะครับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ตารางเมตรส่วนเนื้อที่ดินครับเริ่มต้นที่หกสิบตารางวาครับโครงการสองนะครับอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านก้านเหลืองจะก่อสร้างทั้งหมดห้าหลังส่วนโครงการสามนะครับจะอยู่ที่ซอยโลตัสข้างโรงแรม เอ พลัส ครับจะก่อสร้างทั้งหมดสิบเอ็ดหลังครับสวยงามมากครับผมเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำและก็มาตรฐานการก่อสร้างมาตรฐานของเจริญทรัพย์ครับสามารถจอดรถได้สองคันเลยครับแล้วออกแบบได้สวยจริงๆหลังคาทรงปัญญานะครับเหมาะกับคนที่ต้องการหลังเกษียณอยู่กันอ้อมอแมะสองตายายลูกหลานเรียนจบมีงานทำอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศแล้วนะครับก็อยู่เพียงแค่สองตายายหรือคนที่ต้องการแยกบ้านเป็นครอบครัวครอบครัวเดี่ยวครับเหมาะมากครับ ทีนี้บางคนบอกว่าในช่วงนี้ช่วงโควิดก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะฮะช่วงโควิดเจอพิษเศรษฐกิจครับไม่พร้อมจะสร้างบ้านจะขอซื้อเฉพาะที่ได้ไหมคุณเกตบอกว่าได้เอาที่สบายใจครับจัดให้ครับติดต่อหาคุณสุนันท์ครับหมายเลขโทรศัพท์คือ
อืม ครับ
ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด กับคุณสุนันท์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด โครงการสองตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านกะเหลืองส่วนโครงการสามอยู่ด้านข้างโรงแรม เอ พลัส ครับ
ครับ หลังจากมีบ้านแล้วนะครับ อย่าได้เครื่องกรองน้ำไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับ <coughs> แนะนำเครื่องกรองน้ำโคเวนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีทั้งหมดนะครับ โคเวเป็นการออกแบบเครื่องกรองน้ำที่สวยงามนะครับ สะดวกสบายในการใช้งานนะครับ น้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำปกติในเครื่องเดียวกัน คุณผู้ฟังสามารถกดดื่มได้ทันทีนะครับ หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับ อยากได้เครื่องกรองน้ำไปใช้ติดต่อหาเราได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง นะครับ หรือไปชมที่ไปชมสินค้าที่สำนักงานโคเวอุบลราชธานีนะครับ อำเภอวารินชำราบ เลยธนาคารกสิกรไทยไปนิดเดียวนะครับ อย่าลืมบอกว่าทีมงานคลีนเราแนะนำมานะครับ คุณจะได้รับการดูแลเป็นพิเศษทั้งสดและผ่อนนะครับ มีบริการให้คุณผู้ฟังครับ
หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับก็ไปทางด้านอีซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกนะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power และตอนนี้เขามีการปรับโฉมใหม่นะครับเราเรียกว่า All New Isuzu D-Max ครับคือหนึ่งเปลี่ยนเครื่องยนต์บล็อกใหม่ครับ ตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นี้นะครับให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับในรอบต่ำด้วย ส่วนตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen ทู ให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับแล้วก็มีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วก็เกียร์ออโต้ หก สปีด ให้เลือกครับ และก็สองปรับโฉมภายนอกใหม่ครับกระจังหน้าใหญ่ขึ้นหล่อล่ำล้ำยุคครับหล่อจริงๆตั้งแต่เคยมีมาครับและก็สามคือปรับภายในใหม่ครับห้องโดยสารกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นสวยขึ้น สวยจริงๆราวนางฟ้าขนาดน้องยาย่ายังถอยห่างครับไม่กล้าสู้หน้าครับผมสวยจริงๆเหมือนหนึ่งว่าเป็นรถ เอส ยู วี เหมือนหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดานครับแต่นี่คือรถคือรถกระบะนะครับ มีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะยกสูงแล้วก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ด้วยและรถรุ่นนี้แหละครับที่ทำให้ Isuzu กลับมาทวงแชมป์ครับยอดขายรถกระบะสูงสุดนะครับของประเทศไทยครับรุ่นนี้เลยครับผม
อืมอืมสวย
นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใครที่จะเลือกซื้อรถกระบะวันนี้ตรงไปนะฮะเขามีแคมเปญนะซื้อ Isuzu วันนี้ขับฟรีสามเดือนครับ
อืม
ติดต่อด่วนที่ Isuzu ตามปากภาคอีสานทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับ
ครับ
ไปได้เลยนะครับ หลังจากที่ซื้อรถแล้วนะครับก็แน่นอนเขาก็ให้ล้อแม็กมาให้ยางรถยนต์มาแต่ก็ยังไม่เป็นที่เจ็บใจ อยากได้ล้อแม็กรมดำสไตล์สปอร์ตอยากได้ยางแก้มเตี้ยสไตล์สปอร์ตนะครับ ไปที่นี่ฮะถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาดูแลมากกว่าสบายใจกว่าเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศต่างประเทศ on road off road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี ทั้งแก้มเตี้ยแก้มไม่เตี้ยครับ <laughs> มีให้เลือกและก็รวมทั้งจำหน่ายล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยทั้งรมดำไม่รมดำสไตล์สปอร์ตไม่สไตล์ ไม่สไตล์สปอร์ตครับมีครบถ้วนครับเลือกซื้อได้ครับไม่พอครับยางเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกเปลี่ยนโช้คอัพนะครับเติมสารไนโตรเจนและคุณกัญญาเองก็ย้ำมาว่าจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งนะครับเป็นรถของคุณกัญญาเองครับดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าต้องที่
ครับ
ถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขานะครับคุณกัญญาการันตีคุณภาพครับ